ดูดสู้คนแก่ไม่ได้ดิ นี่ <laughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นี่นะอะไรอ่ะ สายสายดีเซล
สายดูดสายดูดสายดูดลูกพี่เอ้า จุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยปุ๊บเข้าคอแล้วอ่ะ <laughs>
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆฝากติดตาม แฟนเพจหน่อยนะครับ การชาวนาพา Seed x หนึ่งนะครับขอบคุณครับผม
ก็โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับผม นี่ เราลงงานสิบไร่สาม คันครับผมลุมๆไปเลยฮะ พออยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ก็กระซวกไปเลยจะได้เสร็จ ไวหน่อยนะครับ นี่ลุงเจ้าของนามายืนดู อันนี้อันนี้ไม่ใช่งานเรานะแต่ข้าวให้ดูข้าวข้าวดีอยู่ ของลุงนี่ก็ดีครับเป็นข้าวเบาครับเนี่ยดูรวงไหลเลยดูฟูๆเลยครับ นุ่มๆต้นนุ่มๆเกี่ยวนิ่มครับข้าวแบบนี้เกี่ยวง่ายข้าวต้นอ่อนฮะ อย่างเงี้ยเกี่ยวดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยฮะ ดูดดังจุ๊บเลยเออ โอ้ย คุณ นี่ครับ โรงงานละนี่อันนี้ล้มนิดหน่อย น่าจะเป็นเชื้อรานะครับ แห้งๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเยอะดูตะลือมาเลยฝุ่นกัดเลยอ่ะ โอ้โห นะครับพี่โอกันคณานำหน้าไปแล้วครับ ระดับ หูตาแตกเลยครับฝุ่นขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู นี่ดูรวงเป็นไง รวงเลื้อยเลยครับไหลเลยฮะ สิบไร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูจะได้สักกี่อุ้มนะฮะ ไม่รู้จะมีหนูหรือเปล่าเลยครับแต่เหลืองเจ้าเดียว ลงเข้าเบาเหรอ ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เรื่องมันเลย
มานเหรอ
ปล่อยแห้งเกิน
แห้งเกิน
ไม่ปล่อยก็ไม่ได้กลัวน้ำเลย
ก็โห โอ้กลัวลม เดินมาลุงแล้วแห้งเบ้อเร่อเลยอะ กี่วันเนี่ยลุง ฮะแปดแปดสิบสามวัน เฮ้ยแต่ก็เหลืองนะ แต่ก็เหลืองนะเนี่ยลุง
เหลืองหลังเนี่ย
เออ
ไม่เดี๋ยวผมมันมา
มันล้มด้วยเนาะแล้วฝนเข้าครับ โอ้น้ำนี่ครับ <laughs>
แล้ว เกี่ยวได้วันนี้มั้งเนี่ย
ข้าวอะไรนะลุงเนี่ย
ไอ้อะไรอะไรเจ้าแปดเนี่ย
อ๋อซิโต้
โต้
อ่าซิโต้เจ้าแปดนี่แปดสิบสามวัน แต่ ที่เขาเกี่ยวเกี่ยวว่าแปดสิบห้าวันขึ้นนะ
อ่าไม่รู้รุ่น
อ๋อเขาอยู่ในลุ่มครับต้องเอา
แล้วก็เอาไปหมดเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่โอมเปลี่ยนพาตู้ไม่ไหวแล้วปิดหมดเหลือสามเส้น ไม่เกาะแล้วเพื่อนเสียลื่น เดี๋ยวอัด เพราะว่าตู้ไม่มีกำลังส่งครับตัวเนี้ย ขับทั้งคันเลยครับ ถ้าไม่สับถ้าสายพานตัวนี้ไม่มีเกี่ยวไม่ได้ครับหัวเกี่ยวไม่ทำงานตู้นวดก็ไม่ทำงานอะไรไม่ทำงานเลย เดินรถได้อย่างเดียวครับ นนเดี๋ยวให้ช่างเสียสายพานมาให้ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนสายพานตู้กันง่ายๆเปลี่ยนง่ายครับจับออกจับออกจับใส่จับใส่ไม่ต้องขันน็อตอะไร เลย สะดวกรวดเร็วครับ อือหือล้มครับ ไปเรื่อยๆครับเพื่อน ใจเย็น ข้าวล้มเราไม่ต้องไปรีบไปล้ออะไรฮะเราก็ดูงานเอางานเราไม่ได้เยอะไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นฝนฟ้าไม่ได้ตกเราก็ไปเขาเรื่อยๆเก็บให้เขาดีๆ เพราะเขาทำนากันทีสามสี่เดือนเลยได้เกี่ยว ถึงที่ไวแล้วก็ไวแต่เราก็ต้องมีเหตุผลของเราที่เราไวนะฮะแต่ก็ไม่จะไวขนาดนั้น รถทำงานกับรถเกี่ยวโชว์มันคนละเรื่องอ่ะ พูดจากเรื่องจริงนะ เราไม่เกี่ยวแบบ โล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 อย่างเงี้ยแหละอย่างรถเกี่ยวโชว์อ่ะอย่างรถโปรโมทอ่ะรถเกี่ยวโชว์โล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 อะไรอย่างเงี้ย รัวๆงั้นน่ะ มาหากินจริง ก็อาจจะหากินได้นะอาจจะได้แค่ทีสองทีแล้วก็ไม่ได้อีกแล้วล่ะเขาก็ไม่เอาแหละฮะ นั่นแหละ ผมเห็นน่ะ เกี่ยวกันเนี่ยก็ไม่เห็นมีใครจะแรงไปกับใครในทุ่งเนี่ยก็ไปกันเรื่อยๆทั้งนั้นแหละเพราะมันไหวไม่ได้หรอกครับ ทำงานจริงน่ะ ไม่เสียไม่จอด จบครับผม เอาเลยครับประชันกันแล้วครับผมตะลือกับจ่าบอมฮะ เอาดิจ่าบอมได้ข้าวเป็นเกวียนครับตะลือบอกไม่ยอมแพ้ โอ้ย เอาไป จัดไปตะลือกินนิ่มครับวันนี้ โอ้โห ร้อนมากเลยครับวันนี้โอ้โห อากาศน่าจะประมาณแบบ แปดสิบองศาเซลเซียสมั้งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งตะลือดีกว่า อ๋อหันไปแล้วไม่ทันไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวกัน ตะลือกินนิ่มครับตะลือกินนิ่ม มาเป็นไงฮะ แหมสเต็ปรุ่นใหญ่ครับ ทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ยจะทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ย ดูสิเนี่ย เหือแตกหมดแล้วเนี่ย ดำหมดแล้ว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนสายพานเสร็จมาแล้ว เออ ไปขึ้นรถครับ พ่อไปด้วย ไปเรื่อยๆครับ แหม อันนี้ล้มขวางครับผม อันนี้มีย้อนมั่ง ยังดีนะฮะยังล้มนาดอน แม่ แก่งกริกเลยฮะ แต่ ข้าวเบาครับเม็ดใหญ่หน่อย แม่จ่าบอมโผล่แล้วครับ ตาลือยังไม่โผล่ฮะ จ่าบอมบอกชอบเลยนานๆเจอข้าวล้มแบบนี้ ไปครับ ตามรอบหนวด อันนี้ผมไม่ได้ใช้หนวดเร็วครับผมใช้หนวดช้า แต่ถ้าเดี๋ยวคานาปีถ้าเกี่ยวข้าวล้มจริงต้อง เพิ่มอีกสักครึ่งนิ้วน่าจะกำลังดีครับ ไวกว่านี้สักนิดนึง เอาไว้เกี่ยวข้าวล้มฮะ เออ นี่ โอ้ยข้ามไปสนุกกับเขาไหมนะไปไปไป เอาหน่อยเอาหน่อย เอออยู่ไม่ได้มาสามต้องรวมกันครับ โอ้ย ป่วยนะมั้งเนี่ยตากแดดเยอะครับ ต้นอ่อนดีเนาะเกี่ยวง่ายแล้วโอ้เนาะ ไปครับ รวมกันสามคันเลยฮะ นาปิ้งจักรนี <laughs> มาช่วยเกี่ยวได้อะ เอาครับเพื่อความบันเทิงครับผม รอให้นัวไปเลยฮะ ก็ฟางมาบังแดดแล้วไม่ไหว โอ้ย นั่นน่ะตะลือบอก ไม่ยอมต้องมาด้วย แหมจะชนกันเข้าแล้วพ่อหนุ่ม โอเคเรียบร้อยครับอันนี้ ครับจับเต็มเลยฮะเดี๋ยว รอรถลากก่อนครับรถลากยังไม่มาครับลุงน้อยมาลากฮะ แกไปขายข้าวอยู่ เดี๋ยวรอแกก่อน รอยจะอัดกันนะโอ นี่พานลื่นใช่ไหมเพราะสังเกตฟางขาดนะ
ไม่ได้ มันหนักด้วย
สายพานมันลื่นไง ทีนี้พอข้าวเข้าไปเยอะมันก็อืดอะเด็ก เดี๋ยวใส่ไปแล้วใหม่ห้าเส้น พอได้ แหมเห็นแล้วมันมือเลยข้าวล้ม อ่า เฮ้ยตะลือเอาว่ะวันเนี้ยโอ้เอ้ยตะลือเอาเรื่องอ่ะเอารถออกวันแรกลอกเอาล้มเลยตะลือ แปลกครับไม่มีหนูได้ไงข้าวเหลืองขนาดนี้ แล้วเหลืองเจ้าเดียวด้วยนะครับตรงเนี้ยจริงๆนะ ด้วยเหตุและผลนี่เหมาะที่จะมีหนูมากแต่ก็ไม่มี โอ้ยร้อน ครับ ตะลือ สบายสบายตะลือสบาย สบายมากเลยหนุ่มเออ ไป โอเคครับเพื่อนๆนี่อันสุดท้ายครับ โลจะโผล่แล้ว ตะลือเต็มไปแล้วนะฮะ อืม นี่ครับล้มล้ม เอาครับ ก็เดี๋ยวสองคันแล้วก็จอดรอรถ เข็นเข้าเม็ดอยู่อ่ะ ก็เดี๋ยวพี่โอ๊คเกี่ยวเต็มก็ต้องไปจอดรอเหมือนกันนะฮะแล้วก็รอไปเทข้าวครับ เดี๋ยวบอกเหงาเลยเขาเต็มกันหมดแล้วเหงาเลย สายพานผมใส่เป็นเบอร์ร้อยห้าสี่นะครับสายพานตู้ เผื่อยืดครับเนี่ย ยืดก็จะกำลังดีเราไม่แดะมากครับ อ่ะโอเคครับ มาเลยครับหกล้อเรา นี่ครับเราเดินออกมานู่นนาที่เราเกี่ยวอยู่ด้านในนู้นนะครับ เหลืออีกนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราต้อง จะย้ายงานก่อน แล้วเดี๋ยวจ่าบอมเข้าไปเก็บที่เหลือ หน่อยนึงครับตรงนู้น นี่ประมาณนี้ครับ ไปเทข้าวกันนะครับผม น่าจะได้ประมาณแปดตัน อ่าสิบไร่ อ่าโอเคครับ อันนี้แป้งนาที่เราเกี่ยวไปนะฮะนาน้อยแต่อีกอันนี้เจ้าอีกเจ้าหนึ่งนะครับคนละเจ้ากันอันนี้เป็นข้าวเบา อะไรอ่ะ
ไง ใส่ตีเลยมั้งเราเป็นไงเป็นไง
นะครับ กองดักน้ำตันนี่
ไง
ผงเต็มเลยเดี๋ยวต่อตรงไปก่อนเดี๋ยวเขาไปซื้อมาเปลี่ยน
เนื้อแกะขัดไปก่อน
แก้ขัดไปก่อนเอาแค่วันนี้ครับ
ที่บ้าน
นี่
ตาเข้าใจป่ะลูกเขยว่า
กองนี้ก็ไม่ตันปิดดูแล้ว
แก้ขัดไปก่อน
ดูตรงไปก่อน
หาเฉพาะหน้าไปก่อน
เนี่ยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ อืม อย่าบอมเท
ใหญ่กันน้ำขนาดเนี้ย
ใครจุ๊บเอาใครจุ๊บเก่ง จุ๊บน้ำมันอะไรได้ไม่ต้องแยกเยอะ
เลย เอา
เผื่อเลย
เอาชุบน้ำมันหน่อย
มาจุ๊บเด้จุ๊บน้ำมันหน่อยเร็ว ตีเผื่ออ้อมในเออเนี่ยเผื่อไปเถอะเป็นไรแต่ยางเรามีเป็นพันเมตร ดูดสู้คนแก่ไม่ได้ดิ นี่ <laughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นี่นะอะไรอ่ะ สายสายดีเทโล
สายดูสายดูสายดูลูกพี่เอ้า จุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยปุ๊บเข้าคอแล้ว <laughs> กระชอกปากเลยว่ะว่าร้ายจริง ขันเลย พอดูตรงแล้วเนี่ยน้ำมันเยอะครับเวลานั้นเราไม่ต้องแยก ปล่อยให้เวลาขันแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันซึมออกอ่ะแล้วขันอัดเข้าไปที่ตัวแยกอ่ะ แล้วพอแน่นแล้วก็ติดเครื่องได้เลย เพราะว่าน้ำมันดูดไปเต็มสายอยู่แล้ว
กินเหมือนโซล่า
เหมือนไหม
เหมือน
จริงเหรอ
เอาไปนิดหน่อยเข้าไปนิดหน่อย
ไม่คืนนี้ก็แรงไงเนี่ย
เดี๋ยวพยาธิพยาธิ
<laughs> ข้าพยาธิ โอเค เฮ้ยนั่นเลย เอา โจกเข้าไปก่อน ใส่เลยเห็นรูไหมเดี๋ยวเราบีบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันไหล เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำรู้ก่อน
แม่คำรูเอ้า โอเค อย่าเพิ่งนั่นนะเดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันออกแล้วก็ขันบีบให้แน่น ไม่ต้องแยกครับแบบเนี้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าขายน้ำมันออกก่อนเออน้ำมันไปแล้วน้ำมันไปแล้วเออและขันดิ
ว้าย
นั่นแหละ
เออเออเอาอีกหน่อย
โอเค อากาศไม่มีเต็มสาย
เอาอีกหน่อย
มาแจเอาลูกพี่ นี่ทำงานดีคืนนี้เดี๋ยวให้เบิ้ล
เฮ้
เดี๋ยวติดต่อให้
เฮ้
พอ อีกทีเดียว พอพอ พอแล้วนั่นแหละมีแถม โอ้ไปติดเครื่อง
มามาแจมา
มาแจไป ไปครับเรียบร้อย มีอะไรลุมช่วยกันนะแป๊บเดียวครับรถเป็นไร เดี๋ยวรอพี่โอขึ้นไปสตาร์ทเครื่อง แหมติดเลยไม่ต้องไปเสียเวลาแยกครับ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ ก็ยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมย้ายงานก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม แล้วก็ยังไงเดี๋ยวมีคลิปให้ดูเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับ แต่นี้ก็ประมาณแปดตันโดยประมาณครับจะขาดกันนิดๆหน่อยๆ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอ๋อแล้วก็ ฝากเข้าไปติดตามการชาวนาพา Seed x.1 แฟนเพจด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ